ท่านผู้ชมย้อนกลับไปนะฮะเมื่อวันที่
ค่ะ
สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาครับกระทรวงวัฒนธรรมนะครับเขาลงนาม เอ็ม โอ ยู กับ สี่ องค์กรเลยครับก็จะมีกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงสาธารณสุขสถาบันมหิตลาธิเบศรแพทยสภานะฮะและกรมการศาสนาเขาเปิดตัวหนังสือโอ้เป็นหนังสือที่ดีมากนะเขาเรียกเป็นหนังสืออาหารสุขภาพพระสงฆ์บุญแห่งทานอาหารแห่งศรัทธานะครับก็ส่งเสริมสุขภาพพระสงฆ์และสามเณรลดปัญหาพระสงฆ์อาพาธโรคไม่ติดต่อเรื้อรังคือจริงๆปัญหาเนี่ยมีมาอย่างยาวนานเพราะว่าพระท่านเลือกฉันไม่ได้ไง
ค่ะ
นะฮะและชาวพุทธเราเนี่ยก็น่ารักไง
อา
หวังดีต่อพระสงฆ์
ใส่บาตรนี่ต้องจัดเต็ม
จัดเต็ม
ของหวานของคาวอย่าได้ขาด ผลไม้บางทีก็ลืมใส่ไปบ้าง <chuckles> น้ำนี่ก็น้ำหวานจัดเต็ม
เออเพราะว่า
<chuckles>
โรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือว่า เอ็นซี
ค่ะ
ดี เนี่ยจริงๆแล้วคนไทยเนี่ยเป็นกันเยอะ
ค่ะ
มันก็สะท้อนถึงอะไรถึงพฤติกรรมการกินการอยู่เริ่มตั้งแต่การกิน
ค่ะ
กินอะไรที่มันอร่อยล่ะก็มันก็ต้องหวานหวานมันมันเค็มๆจัดเต็มใช่ไหมฮะ
อืมแกงก็ต้องกะทิข้นๆ อืม ค่ะ
แกงกะทิไม่พอขนมหวานก็ต้องแหมแกงบวชกะทิอะไรเงี้ยก็ใส่กันเข้าไป
อาค่ะใช่ค่ะ
นะฮะก็น่ารักไง
อา
เรากินอะไรอร่อย
เราก็อยากให้ท่านได้ฉันแบบนั้นที่อร่อยเหมือนเราเพราะเรามีความเชื่อค่ะว่า
นั่นไง ใช่ไหม
ถ้าเราใส่แต่สิ่งดี ๆ เราก็จะได้รับสิ่งดี ๆ ในชาติหน้าอืม
แสดงว่าคุณก็ยึดหลักนี้เหมือนกัน
อาแน่นอน <chuckles> ไม่ใช่
คุณกินอะไรคุณก็ใส่ให้ท่านอย่างนั้นเลย
เราชอบอะไรเราก็ใส่อย่างนั้น แต่ว่าหลังจากที่ได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้เรื่องนี้มาบ้างเราก็เริ่มที่จะ
เนอะเนอะ ใช่ไหมใช่ไหม
อ่าน้ำเปล่า ผลไม้ หรืออะไรที่เพื่อสุขภาพบ้างค่ะ
ถูกถูกต้องใช่ใช่เนี่ยฮะพอคนไทยกินอะไรแล้วคนไทยก็เป็น เอ็น ซี ดี กันเยอะเนาะ
ค่ะ
ก็ใส่บาตรให้ท่านเพราะฉะนั้นก็เผื่อแผ่ท่านให้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ เอ็น ซี ดี เผื่อแผ่ไปถึงพระเลย
<chuckles> ไม่ใช่แบบนั้น เราก็ไม่รู้ อา ถ้าเรารู้เนี่ยเราก็จะไม่ทำแบบนั้นอาค่ะ
ใช่ใช่แล้วท่านเลือกฉันไม่ได้ประเด็นมันอยู่นี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องสร้างความรู้ให้กับคนไทยชาวพุทธนะฮะที่ว่าเอ้ยก็เริ่มต้นที่ตัวเราก่อนกินอะไรที่ปลอดภัยกินอะไรที่มันไม่ได้ไปส่งเสริมให้มันเป็นโรคอ้วนอ้วนเสร็จมันก็กลายเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังมาเป็นแพ็กเกจเลยนะฮะก็เลยเป็นที่มาของการทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเนี่ยแหละฮะท่านผู้ชมฮะให้ความรู้คนไทยเนาะเวลาใส่บาตรนะเลือกใส่กันสักนิดนึงนะครับอีกวัตถุประสงค์หนึ่งเนี่ยนะฮะเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระสังฆราชในวาระโอกาสฉลองพระชนมายุ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เก้าสิบหก พรรษาด้วยนะครับซึ่งก็มีสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะฮะแล้วก็คุณอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านก็เป็นประธานฝ่ายฆราวาสนี่ก็นำภาพมาให้ได้ดูกันนะฮะก็จากที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรุงเทพมหานครเนี่ยแหละฮะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยนะนะเพราะว่าถ้าเราเข้าใจคือจริงๆมันมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันยากเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปรับนิดเดียว พฤติกรรมการกิน
ลดเค็ม
ลดเค็ม
อืม
นะลดหวาน
ลดลง อย่าคิดว่าหวานจะดีเสมอไป
เออ
อา อย่าคิดว่าเค็มจะดีเสมอไป
เออ ใช
อา แล้วก็ลดลงอย่างละหน่อย
่
คืออะไรที่มันมากเกินไปมันไม่ดีทั้งนั้นเนาะ
ถูก
ผลไม้ก็ต้องเลือกนิดหนึ่งนะ ไม่ใช่แบบ
ครับ
โอ้โฮ ทุเรียน งี้ <laughs> ลดน้ำตาลแต่เพิ่มทุเรียน
อาถูกเอา
อา
เอาแบบง่าย ๆ เลยนะ
ค่ะ
ก็คือลดแป้ง ลดน้ำตาลเนาะ อะไรที่มันน้ำตาลสูง ๆ อะ ผลไม้ด้วยนะ
ค่ะ
ผลไม้เนี่ยกินแบบกินปิดท้ายล้างปากพอนะ
อืม
ความเข้าใจคนไทยนึกว่ากินผลไม้แล้วจะไม่อ้วน บางทีกินแทนมื้อเย็น แต่กินทีแบบ โอ้โฮ สับปะรดทั้งลูก ครึ่งลูก
ไม่อ้วนหรอกค่ะแตงโมอีกครึ่งลูก
ต่อด้วยแตงโม โอ๊ย น้ำตาลเต็ม ๆ นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นน้ำตาลที่มันดูดซึมได้ก็ดีเนี่ยนะครับ หรือว่าเป็นน้ำตาล
น้ำตาลจากธรรมชาติคุณ ไม่เป็นไร
เออ นั่นแหละ เข้าใจผิด
<chuckles> ค่ะ
ผม กินอะล้างปากพอแค่นั้นพอ แล้วพวกแป้งนะ เปลี่ยนจากข้าวนะ อาจจะทนไม่อร่อยนิดหนึ่งแต่ว่ามันดีต่อสุขภาพ
อืม
พวกข้าวขาว ปกติเราก็จะติดกินข้าวหอมมะลิ ใช่ไหม ต้องแบบว่าห่อม
ใช
ๆ หุงขึ้นหม้อ นุ่มนิ่มหน่อยใช่ไหม
อาซึ่งจริง ๆ ข้าวแบบนั้นนะคุณเป้ เขาเปลี่ยนเป็นค่า จี ไอ เวลาเรากินเข้าไปอะ ใช่ไหม
เออ
มันก็จะทำให้น้ำตาลเราอะเพิ่มสูงขึ้นนะใช่ไหม
น้ำตาลมันสูงวัยสูงวัย เออ
เรากินข้าวกล้องกันดีกว่าอืม
ใช่ถูก ๆ นะเปลี่ยน เปลี่ยนพฤติกรรมใช่
ข้าวไรซ์เบอร์รี่
เปลี่ยนแค่นั้นเองนะ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ตักมาพูนจานเนี่ย
<chuckles> อย่างงั้นไม่ได้สิ
เออๆ ไม่ได้ มัน มันก็แป้งเยอะเกินอีกว่า
<chuckles> ค่ะ
ถึงแม้จะเป็นคาร์โบไฮเดรตดี หรือว่า good carb เนี่ยนะครับ good carbohydrate แต่ว่ากินพอเหมาะ พอเหมาะ พอดี ๆ ก็พอนะ แค่นี้เองครับ ปรับสมดุลนิดหน่อย
ค่ะ